ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนัทก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับท่านใดสนใจนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีหรือติดต่อได้สองเบอร์โทรหลักครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับอ่ะวันนี้ไปเร็วเลยนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่คันแรกนะครับเป็นคูโบต้านะครับปรับสภาพใหม่นะครับทำเป็นโฉม limited นะครับของทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับอ่าหน้าใบมีดก็จะติดณัฐแทรกเตอร์นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับตัวนี้ยางสวยยางเดิมนะครับอ่ะจัดโปรให้นะครับคันนี้ สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน บาทถ้วนนะครับได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับรวมโอนกรรมสิทธิ์ให้พร้อมนะครับตัวนี้ชุดแต่งเต็มนะครับมีเสาค้ำหลังคานะครับท่อซิ่งปลายสีให้ด้วยนะครับราคา สี่แสน บาทรถใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับทำไมถึงไม่เปลี่ยนยางนะครับเพราะว่าไมล์ชั่วโมงมันน้อยนะครับยางก็ คู่กับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นยางโอตานิทั้งสี่เส้นเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตรงนี้นะครับรวมโอนกรรมสิทธิ์ให้พร้อมนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับไปที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เป็น ห้าศูนย์ หนึ่งแปด Limited นะครับ เอ็น ที นะครับ Limited Edition นะครับเหมือนกันนะครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นครับหน้าใบมีดหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเช็คสภาพทำสีใหม่รอบคันครับ อ่าตัวนี้ก็ ชั่วโมงนะครับ สามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงครับเนี่ยครับถึงเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับตัวนี้เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมเกียร์เดิมครับอ่ามาพร้อมกับผานพรวนใหม่ของค่ายนาซานะครับเป็นผานพรวนใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับชุดท้ายเก็บงานเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับสวยๆเลยครับใครได้ไปนะครับโฉม limited นะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับเหมือนรถใหม่เลยครับโก้โก้ขับเท่ๆขับหล่อๆครับพร้อมดันพร้อมไถพร้อมลุยครับตัวนี้นะครับเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ็น ที นะครับอ่ะเดี๋ยวใครที่ต้องการเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทรวมติดตั้งระบบไฟแล้วก็ส่งฟรีนะครับในระยะสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับอันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านเรานะครับเดี๋ยวพาข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าหน้าร้านเราสองฝั่งนะครับจัดแน่นอัดเต็มเลยนะครับใครที่สนใจนะครับรถไถของเรานะครับเป็นรถไถมือสองทั้งตามสภาพและปรับสภาพแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับวันนี้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะครับก็สามารถติดตามได้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็สามารถมาดูได้นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับเรามีบริการจัดส่งนะครับทีมงานของตัวเองนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวครับด้านหลังท้ายคลิปจะพาไปชมรถเกี่ยวนะครับอ่ะมาคันแรกนะครับ คันนี้ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทนะครับจากขายราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับตอนนี้ปรับลดราคาเหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยางสวยยางใหม่สี่เส้นครับเป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทครับตัวนี้นะครับไม่มีเอกสารแจ้งเกิดนะครับมีใบซื้อขายให้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบตัวนี้ไม่มีแบตให้นะครับก็รถใช้งานได้ปกตินะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน มาคันที่สองครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป สิบสี่ แรงม้านะครับ อุปกรณ์ได้ถึง สี่ ชิ้นนะครับ มีใบดัน มีหางล้อเหล็ก แล้วก็กระบอกช่วยยกครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป รถปีสุดท้ายนะครับ ปี ห้าสี่ นะครับสำหรับ เค อาร์ ที นะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ คันนี้นะ คุ้มๆเลยนะครับ เติมน้ำมันไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ วิ่งได้ทั้งวันนะครับสำหรับ เค อาร์ ที นัดแนะนำเลยนะครับ หรือใครมีงบหน่อยนะครับ ขยับขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ รุ่นเล็กนะครับ บี สองสี่สองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power แล้วนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ สองเพลาครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้เบาะเอาไปหุ้มมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ใส่เบาะให้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ยางก็ถือว่าสวยทั้งสี่เส้นนะครับ สภาพยางหลังประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองสาม ปียังใช้งานได้อยู่ครับ ใครที่ต้องการเอาไปไว้ตัดหญ้า หรือไปไว้ใช้งานนะครับ ในครัวเรือน ตัวนี้เป็นสองเพลาด้วยนะครับ เหมาะครับสำหรับไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ใช้งานนะครับ หรือทำงานสวนนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ อีกหนึ่งคันครับ รุ่นเล็กๆเหมือนกันนะครับ ขยับขึ้นมาก็ยังเป็นสามสูบอยู่นะครับ แต่เป็นแปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่หน้ากากใส่ท่อซิ่งให้แล้วนะครับ เรียบร้อย อุปกรณ์สองชิ้นครับ ราคาจาก สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ วันนี้ปรับลดราคาลงเหลือ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ใครมาตามคลิปนี้ก็เอาคลิปมายืนยันได้เลยนะครับ วันนัดพูดราคานี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แอล สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ รถปี หกสิบ ตัวนี้ใช้งาน สามพัน ชั่วโมงนะครับ สามพัน ชั่วโมงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด คันโค้งนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นตัวคานโค้งครับ ใครที่ต้องการแบบคานบนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ คันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เราเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ ลูกหมากของเหลว สีจุดรั่วซึมต่างๆ เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ วันนี้จัดโปรลดไปอีกนะครับ ห้าพัน บาท เหลือ สองแสนแปดหมื่น ถ้วนนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ปรับสภาพเช็คแล้ว สองคันสวยๆนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นครับ คันนี้ราคาจาก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลดเหลือราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทถ้วน รถเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลว เก็บจุดรั่วซึม ซีลล้อ ลูกปืนล้อนะครับ เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมประกันเครื่องยนต์ สาม เดือน รถคันไหนที่ทำสีเก็บงานแล้วนะครับ นัดมีประกันเครื่องยนต์ให้ สาม เดือน และส่งให้ฟรีนะครับ อีก สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ มาคันถัดมาครับ คันนี้ก็เป็น สามสิบหก แรงอยู่นะครับ ก็ราคาเดียวกันครับ เช็คปรับสภาพแล้วเหมือนกัน บิ้วแล้วเหมือนกันครับ ใครที่สนใจนะครับ ไม่มั่นใจมาลองได้ครับ สองสาม คันนี้นะครับ ทดสอบระบบดันดูไถดูนะครับ ถูกใจวางเงินมัดจำนะครับ เงินส่วนที่เหลือก็จ่ายที่หน้าบ้านนะครับ เราไม่มีการเก็บเงินหมดนะครับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลนะครับ เราก็มีแค่ค่ามัดจำจำนวน หนึ่งหมื่น บาทแค่เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นทางภาคใต้มัดจำ สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งสปป.ลาวก็จะมีมัดจำประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็แล้วแต่ อ่าแล้วแต่ละเงื่อนไขนะครับของการคุยกันหรือตกลงกันนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่สิบแรงมีทั้งหมดประมาณสี่คันนะครับตัว Limited หนึ่งคันนะครับแล้วก็มาใหม่อยู่ข้างล่างอีกหนึ่งคันกำลังจะปรับเป็นโฉม Limited คันนี้ได้ดันหน้าและหางพรวนใหม่รถไล่สภาพเดิมนะคันนี้นะครับรถถือว่าสวยสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจตัวนี้ ราคาอุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับถ้าเอาสองชิ้นนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับได้หางใหม่ด้วยนะครับ อ่า สามแสนเก้าหมื่น ได้หางใหม่ด้วยรถถือว่าสภาพสวย คลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะครับยางเดิมๆคู่ตัวรถนะครับรถคันนี้การันตีเลยครับถ้าลูกค้าว่านัดรีวิวไม่ชัดเจนนะครับก็ขอคลิปนะครับคันนั้นๆนะครับดูประกอบการตัดสินใจอีกได้นะครับเดี๋ยวนัดเดินข้ามมาถ่ายรูปให้ add ไลน์ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์นัดได้เลยนะครับ M A X แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับเป็น ไอ ดี นะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ อ่าราคา ถูกๆราคาย่อมเยานะครับคันนี้ ปรับลดราคาลงนะครับปรับลดราคาลงนะครับเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ครับรถเดิมสีเดิมสภาพสวยนะครับห้องคลัตช์เดิมนะครับตัวนี้นะใครสนใจนะครับนี่ เดิมๆเลยนะครับสีสันเดิมๆมาพร้อมกับผานห้านะครับยางก็เดิมๆครับยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดท้ายสวยๆนะครับสายไม่เคยแกะครับสายไม่เคยแกะอ่ะให้ดูชั่วโมงคันนี้หน่อยครับ สามพันห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ มาถัดมาครับอีกหนึ่งคันนะครับเจ้าคุณปู่รุ่นนิยมนะครับตัวนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นัดจัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับปรับลดราคาลงด้วยนะครับจาก สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้เหลือราคาแค่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับราคาออกเร็วนะครับรถสวยรถเดิมเป็นรถไล่นะครับใครหารถสภาพนี้นะครับนัดการันตีเลยครับหนึ่งในร้อยอุปกรณ์ด้านหน้านะครับหางสามนะครับตัวนี้ได้สองชิ้นนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าและหางสามรถใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับขยับขึ้นมานะครับอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเป็น สี่สิบเจ็ด แรงม้าเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเกียร์ shuttle ครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเช็คตัวนี้คือเช็คให้ใหม่ทั้งระบบคันสี่สิบห้ามาเดิมจากบ้านนะครับตัวนี้เช็คใหม่นะครับเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่สีใหม่ทั้งคันนะครับประกันเครื่องยนต์สามเดือนนะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ปรับลดราคาลงเหลือ สามแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นเราส่วนลดนะครับบางคันก็ลดมาเป็นหมื่นเลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เดี๋ยวลดให้หนักๆนะครับคันนี้เป็นยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่รถสวยสีเดิมนะครับสภาพเดิมๆนะครับราคาถูกๆรถปีหกสามครับรถใช้งานเพียงสามปีเท่านั้นนะครับ อ่ะราคานะครับจาก สามแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้ปรับลดเหลือราคา สามแสนแปดหมื่น บาท ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ใครที่ต้องการยันม่าไว้ไปใช้งานนะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ คลัตช์นิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบพร้อมใช้งานท้ายสวยๆนะครับ แขนหลังก้ามปูด้วยนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ฝากไว้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ก็สวยๆเหมือนกัน สวยๆเดิมๆด้วยนะครับ คันนี้รถเดิมๆเปลี่ยนยางหน้าให้แล้วหนึ่งคู่นะครับ คันนี้มีขยับราคาขึ้นนะครับ อ่า จากราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ ขายตามสภาพแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ คำว่าตามสภาพคือรถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ รถไม่ได้เก็บไม่ได้บิ้วไม่ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวเฉยๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ได้สองชิ้นนะครับ ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นผานพวนสี่ใบ นะครับ ตัวนี้เขาใส่บัวผานมาให้แค่สี่ใบครับ ท้ายสวยๆ อ่า ยางหลังประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี้นะครับ จัดยางเป็นของซูเปอร์สโตร์ให้นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะ ตัวนี้การันตีได้เลยนะครับ ขอคลิปเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งคันครับ ยันม่า สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นสามสูบ ไดเรกนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า รถสวยนะครับ รถสวยสีเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์เดิมเป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าหางสามนะครับ รถสวยๆเลยครับ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ ตัวนี้นะ ด้านหน้าหางสาม ให้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดอีก ห้าพัน เหลือ สองแสนแปดหมื่น ครับ ส่งฟรี สามร้อย กม มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ สามสิบหก แรงม้า ใครหาราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ หุ้มเบาะให้ด้วยนะครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ยางหลังเต็มๆนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางสี่นะครับ จากราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ วันนี้ปรับราคาเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วน นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ รถตักเดี๋ยวนัดถอดถ้อยเสียออกนะ คันนี้รถตักเดี๋ยวถอดถ้อยเสียออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ฝาข้างให้เช็คระบบให้นะครับ ก็เคยเปิดราคาไว้ สี่แสน บาทถ้วนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเช็คให้นะครับ พวกจุดรั่วซึมต่างๆ ก็ขอบวกเพิ่มเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะมีใส่แผ่นหลังคา มีใส่ฝาข้าง แล้วก็เช็คให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถจดปี หกสอง นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผานพวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู อ่า รถเกี่ยวกันบ้างนะครับ รถเกี่ยวก็มีราคาคุ้มๆ ราคาย่อมเยาเหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นโรตารี่มือสองครับ พวกอุปกรณ์มือสองนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าโทรมาแล้วให้นัดส่งรูปให้อาจจะไม่ได้ส่งนะครับ ผมเน้นให้ลูกค้ามารับเองนะครับ รับกลับเองมาดูสภาพเอาเองนะครับ เผื่อบางทีเราเคยขายไปแล้ว โอ้ยลูกค้าบอกโอ้มันเก่าเกินไปนัดอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนตั้งความหวังไว้สูงนะครับ ของมือสองพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงยิ่งเฉพาะโรตารี่ด้วยมันอยู่กับดิน อันนี้เป็นโรตารี่ของอิซากินะครับ อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวนะจะพาลงไปดูด้านล่างรถยังเหลืออีก สองสามคันนะครับ รถขุดนะครับ อ่ะ วันนี้ ลดราคาลงเหลือ สองแสนห้าหมื่น นะครับอ่าราคาวันนี้คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ วันนี้วันเดียวด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับอ่ะตัวนี้เป็นรถเกี่ยว ดี ซี หกแปด จี รถอุ้มถังอุ้มขนาด แปดร้อย กิโลกรัม นะครับคันนี้ก็ ขายถูกๆเลยนะครับรถเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีครับสภาพพร้อมเกี่ยวนะครับสายพานใหม่ๆทุกเส้นเลยนะครับแท็กสวยช่วงล่างดี ตัวนี้จาก สองแสนสี่หมื่น นะครับปรับลงเหลือ สองแสนสามหมื่น นะครับเหลือ สองแสนสามหมื่น บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับ อีกหนึ่งคันครับรถเกี่ยวยันม่าตัวสูงนะครับ เอ ดับเบิลยู แปดสอง จี วี นะครับ ถังอุ้มขนาดหนึ่งตัน หนึ่งตันนิดๆนะครับตัวนี้ก็ สวยๆบอดี้เต็มนะครับ ก็ให้ราคา ตัวนี้อยู่ที่ราคา สามแสน บาทถ้วนนะครับ สามแสน บาทถ้วนโอ้ปีเดียวคืนทุนนะครับที่จริงจะไปเปิด สามแสนห้าหมื่น สามแสนแปดหมื่น ก็ได้นะครับเราปรับราคาลงนะครับตามเนื้อตลาดครับถือว่าเกี่ยวปีเดียวนะครับกำไรคืนทุนแน่นอนนะครับสำหรับเจ้ายันม่าตัวนี้นะครับช่วงล่างสวยรถใช้งานสองปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับอีกหนึ่งคันครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ปีหกสี่นะครับตัวนี้ปีห้าแปดอ่ะราคา สามแสนสามหมื่น ตัวนี้แพงกว่านะครับคูโบต้ายังแพงกว่าด้วยนะครับดูสภาพต่างกันเลยนะครับฟ้ากับเหวเลยนะครับตัวนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทสำหรับรถเกี่ยวนะครับสาวกของรถเกี่ยวส่วน ดี ซี เจ็ดสิบ จี ตัวนี้รถพ่อตาครับเอามาทำปากปากกระจับให้เขานะครับก็ยังไม่ได้ทำเลยครับพอดีงานเข้ามาเยอะช่วงนี้นะครับ อ่ะอีกคันนึงครับถูกๆนะครับ อ่ะ แอล สองหกศูนย์ห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่สิบหกแรงม้าสามสูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า เป็นรถสามสูบนะครับหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ลดราคาลงเหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับรถถือว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับใครที่มีงบน้อยนะครับอยากได้รถสองเพลาโฟร์วิวไปใช้งานนะครับตัวนี้เหมาะเลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้การันตี หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลดราคาลงมาจากแสนห้านะครับเหลือแสนสี่นะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้สาลี่ตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับเทรลเลอร์ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็สามารถมาดูมารับกลับเองได้นะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นเทรลเลอร์อีกหนึ่งตัวนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาดูสินค้ากันได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังอู่นิดนึงนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับ อ่ะมานะครับด้านหลังอู่นะครับมีโฉม limited ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัว ดี ที นะครับทำเป็นสี limited โฉม limited นะครับยางถือว่าสวยนะครับสภาพยางประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอ่ะนัดยังไม่เปลี่ยนยางนะครับตัวนี้ผมยังไม่เปลี่ยนยางนะครับก็ไปยางสภาพนี้นะครับแต่ว่าให้ชุดแต่งเต็มไม่ว่าจะเป็นอ่าหน้ากากนะครับท่อซิ่งเสาค้ำหลังคานะครับคันนี้จบในงบราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับเป็นโฉม limited ด้วยนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับแต่ทำเป็น Limited Edition ของ แอล สี่เจ็ด นะครับตัวนี้เช็คให้เต็มเหมือนกันนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับฝากระโปรงขึ้นแล้วนะครับ อุปกรณ์ได้สองชิ้นหน้าหลัง ฝากระโปรงขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงซุ้มบังโคลนขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ตัวใต้เบาะนั่งครับนัดสั่งอยู่ที่ศูนย์อยู่นะครับของยังไม่ทันมานะครับอีกชิ้นหนึ่งก็เลยยังไม่ทันได้ประกอบนะครับอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด อ่า ดี ไอ นะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ครับเป็นสามสิบสี่แรงม้านะครับตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเช็ค ใกล้เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ ฝานะครับตัวนี้ก็เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องนะครับจุดรั่วซึมลูกหมากนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเอาออกเร็วแล้วกันนะครับตัวนี้เอาราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทแล้วกันนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเช็คสภาพพร้อมนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้ไม่ไม่รวมเปลี่ยนยางหลังนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับรถเช็คพร้อม นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า จองไปสปป.ลาวนะครับอ่า ตัวนี้จองไปแล้วครับไปทางเวียงจันทร์เหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งคันนะครับสวยๆเลยนะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่ปุ๊บจองปั๊บนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับ Iseki เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับสี่สิบแรงม้านะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับกำลังจะใส่ท่อซิ่งเช็คเก็บสีคันล่างนะครับแล้วก็ อ่าได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับอ่า ราคาอยู่ที่ สามแสนบาทแล้วกันครับตัวนี้ สามแสนบาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบเลยนะครับสำหรับ Iseki เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ด้านในจะเป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับคันนี้ อ่าใครที่หา สี่สิบห้า ดี ไอ อยู่นะครับอยากได้เป็นโฉม limited ต้องคันนี้เลยนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นด้วยนะครับตัวนี้เช็คใหม่นะครับอ่าทำใหม่ทั้งหมดนะครับเหมือนคันที่เคยลงคลิปไปนะครับตัวนี้ทำใหม่ทั้งหมดนะครับอ่ะเป็นตัว limited นะคันนี้ราคา สามแสน บาทนะครับสำหรับตัว limited โฉม สี่ห้า ดี ไอ นะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับรถเกี่ยว รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นโฉม G พัทครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่น ครับเช็คพร้อมเกี่ยวนะครับตัวนี้ ปูปากเลดคอเลดแล้วก็คอสปริงให้เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับตัวนี้สวยๆเลย นะครับ สี่แสนสองหมื่น ครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่น อ่าอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่าใครจะจองก่อนปรับสภาพก็ได้นะครับอ่าราคามีนะครับตัวนี้จองก่อนปรับสภาพอุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าหางบุกเบิกนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเอาเข้าไปทำเป็นโฉม limited แล้วก็เก็บงานใหม่นะครับรวมเปลี่ยนยางหน้าใหม่ด้วยนะครับใครที่อยากได้เป็นโฉม limited ก็สามารถจับจองกันได้นะครับถ้าขึ้นเป็น limited ปุ๊บนะครับจะราคา สี่แสน บาทนะครับคันนี้นะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าราคานี้นะครับรถสวยใช้งานได้ปกติระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติก็จะอยู่ที่ราคา อ่า สามแสนห้าหมื่น นะครับก่อนขึ้นก่อนปรับสีนะครับอันนี้คือราคาเดิมๆตามสภาพนะครับสนใจรถไถรถเกี่ยวหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับขอบคุณครับ